มา ลองมันกันนะ สดสดสดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง อืม มา อืม พี่น้อง อืม โค้ชแน่สวัสดีครับ อ่ะวันนี้พี่น้อง เอ้ย <laughs> ตัวเป็นๆเลยกระดึบกระดึบเลยพี่น้องนี่ ได้นอนดวงมะพร้าวอันนี้นอนดวงมะพร้าว เขาจะกินแต่ต้นมะพร้าวอยู่ในต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอม นี่พี่น้อง อืมอันนี้ตายแล้ว เดี๋ยว <laughs> อ่ะอันนี้เสียเอาลงในน้ำจิ้มนะครับพี่น้องเอาดอกน้ำจิ้มไปกัน อืมจ้ะ อืม โอ้ยบ่ดิ้น ตัวนี้จะดิ้นเด้ อุ้ย <laughs> อ่ะเอาดอกไว้กันพี่น้องบ่เล่นละอืม ฮึบ เอาดองน้ำจิ้ม จักรยานมันกัดอยู่ด้วยนะครับพี่น้อง มาได้อครับเด้อ พาไปกินขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ลองมากันลองเปิบเปิบพิสดารพี่น้อง อืม นะ มาคำแหลกแหกมัน เอานี้กัน คอยทีอันนี้ต้องเอาจากปากกันด้วยครับพี่น้องมา ลองมันกันนะ ย่านปากมัน อืม อืม มันแซ่บแต่ย่านปากมันพี่น้อง อุ้ยเอาไหม จินเจ้าให้อันขุงยาวอืม อืม อืม บ่กล้ากินปากมัน อืม อืม อร่อยแซ่บพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ ลองดูลองกัดทั้งทั้งทั้ง ทั้งปากดู อย่ามันกัดเอา อืม อืม หอม แซ่บ พี่น้อง อืม ขนลุกมันบ่คือมันบ่คือกินอันมันบ่คือกินอันแหมกินอันสุกๆแหมพี่น้อง อืม นี่ก็ นี่ อืม อืม หอมกลิ่นมะพร้าว มันมัน อืม หอมกลิ่นมะพร้าว กินต้นมะพร้าวนะพี่น้อง อืม อืม ครับ เอ้า คิดว่าจะแซ่บแต่ย่านแต่ปากมันนี่แหละครับพี่น้อง นี่ มา อืม อืม อร่อย อืม เออแซ่บดี มันมัน อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเฮ็ดแบบว่ารสจัดเลยพี่น้อง แบบเข้มข้นไปเลย อืม อืม เออ อร่อย สดงอน อืม อืม เอาหัวออก เอาหัวออกก่อน อืม ครับ อืม มา อืม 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 พี่น้อง อืม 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 ทั้งคิดย่านเนื้อมันกับมันมันแซ่บดีพี่น้อง อืม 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 สดสดสดกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง อืม อืม มา สุดท้ายท้ายสุด อืม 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 แซ่บ โอ้ย เดี๋ยวเอาไว้ครัวพี่น้อง อ่ะ ลองลองกินสดๆเบิ่งก่อนเบิ่งเบิ่งดูว่าเป็นจังไดอ่ะมื้อนี้พอสำนีนะครับเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้ชแนในเพจ Facebook และ YouTube นะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะครับพี่น้องนะมื้อหน้าใช้มื้อเปิบพิสดารมากินให้เบิ่งใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs>